สวัสดีครับ ผมกิตจากเพจ Kit toys และร้าน Kit toys นะครับ ในช่อง YouTube นี้นะครับ คือช่อง Kit toys นะครับ ฝากก่อนจะมาดูสินค้าตัวนี้นะครับ เจ้าโดรน 8811 Pro นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ให้ถึง 1,000 Subscribe สักทีนะครับ ที่ ช่องยังใหม่อยู่เลยนะครับ และอย่างผมก็ไม่ค่อยได้ลงสินค้าด้วยนะครับ ช่วยหน่อยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันนะครับ เจ้าโดรนตัวนี้คือรุ่น 8811 Pro นะครับ ตัวนี้จะมาเป็นกล่องนี้เลยนะครับ กันกระแทกอย่างดีนะครับ เป็นกล่องโฟมแบบดีนะครับ ที่ทำ ปีกเครื่องบินนะครับ ปีกเครื่องบินบังคับนะครับ จะเหนียวมากนะครับ กันกระแทกได้ดี แล้วข้างในก็จะเป็นฟองน้ำอีกทีนะฮะ ในกล่องเปิดมานะครับ ก็จะมี ฟองน้ำปิดมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีเมนวลมา 3 อย่างนะครับ ใบสแกนนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานแอปกล้องนะครับ แล้วก็เมนวลในการใช้เครื่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยดูกันนะครับ และเจ้ากล่องสีขาวนี้นะครับ ก็จะมี ใบพัดสำรองมาให้ 2 ชุดนะฮะ สายชาร์จนะครับ แล้วก็ไขควงนะฮะ อยู่ในนี้นะครับ เจ้าโดรนตัวนี้นะครับ เป็นโดรน 8811 Pro ที่คนถามหากันเยอะนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ที่เพจผมขายผมบอกราคาก่อนเลย เพจผมขายตอนนี้นะครับ จัดโปรนะครับ อยู่ 50 ลำ ตอนนี้เหลืออยู่แค่เหลือน้อยแล้วนะครับ เหลือ 10 กว่าลำแล้วนะครับ อาจจะจัดอีก ถ้ายอดขายดีก็อาจจะจัดอีกนะครับ ถ้าขายหมดเร็วนะครับ ขออนุญาตกางก่อนนะครับ กางมานะฮะ เรามาดูแบตกันนะครับ แบตตัวนี้ อยู่ที่ 11 โวลต์ 2,850 มิลลิแอมป์เขาเคลมมาว่าบินได้ 28 นาทีโดยประมาณนะครับ แต่ผมอยากให้คนที่ซื้อไปนะครับ บินได้น้อยก่อนนะครับ เพราะว่า บินนานเกินไปเดี๋ยวเรา จะล้านะครับ ล้าสายตานะครับ อันนี้ที่ครอบนะครับ กิมโบกล้องนะครับ เวลาโดนเอียงมันจะรักษาระดับนะครับ แล้วก็มีฟิล์มแรปมาให้นะครับ จะถอดออกก็ได้นะครับ ฟิล์มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่ามันมี 2 โหมด ผมจะสอนแค่คร่าวๆนะครับ จะไม่บินให้ดูนะครับในคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อโดรนกับรีโมทนะครับ ในแบบที่1นะครับ เปิดโดรนนะครับ กดที่ท้ายนี้กดค้างไว้3วินะครับ ไฟที่โดรนจะขึ้นเป็นสีแดง สลับขาวนะครับ และใต้นี้ก็จะมีไฟ LED ด้วยนะฮะ อย่างที่2เปิดรีโมทครับ นะครับ ไฟที่โดรนจะเปลี่ยนด้านหน้าเป็นสีขาวด้านหลังเป็นสีฟ้านะครับ ให้ทำการ calibrate gyro นะครับ1รอบให้วางในพื้นเรียบทุกครั้งนะครับถ้าไปเล่นตามทุ่งนาเนี่ยให้หาอะไรไปรองนะครับ ให้วางเป็นพื้นเรียบที่สุดนะครับอย่าวางโดรนเอียงไปเอียงมานะครับ โอเคนะครับ มาเปิดเครื่องแล้ว calibrate ครับ เห็นไหมครับไฟที่โดนกระพริบแล้วก็ช้าลงอีกทีนะครับดูอีกทีนะครับ ทะแยงไปนะครับ ไฟโดรนช้าลงนะครับ ให้เราเปลี่ยนโหมด ตอนนี้ GPS เปิดอยู่นะครับอยู่ในโหมด1เห็นไหมครับ มันอยู่ในโหมด1นะครับเป็นระบบ GPS แต่เราอยู่ในร่มตอนนี้จับ GPS ไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่บางคนจะไปบินในสนามหญ้าเทียมเช่นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมหรือในโดมนะครับ ที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับเพราะเราจับ GPS ไม่ได้เห็นไหมครับ เราสตาร์ทเครื่องไม่ได้กดขึ้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยให้เราเปลี่ยนเป็นกดตรงคำว่า GPS ตรงนี้นะฮะ กดค้างไว้ เห็นไหมครับเปลี่ยนเป็น off นะครับอยู่ในโหมด1นะครับ เราสามารถสตาร์ทเครื่องได้เลยพร้อมบินนะครับ เห็นไหมครับเครื่องติดแล้วเราก็ดันคันเร่งขึ้นไปเลยหรือว่ากดปุ่มนี้1ทีนะครับเครื่องก็จะบินขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน นะครับ แต่ในกรณีเราบิน outdoor นะครับหรือนอกบ้านต้องมีสถานที่เปิดกว้างนะครับ พื้นที่โล่งวิสัยทัศน์ดีนะครับเราเปิดโหมด GPS เราก็กด ซึ่งมันจะ standby โหมด GPS อย่างนี้แล้วให้มันจับได้เกิน9ดวงนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติเป็นโหมด2นะครับ ส่วนวิธี calibrate นะครับ สมมุติว่าจับได้เกิน9ดวงแล้ว นะครับหรือยังไม่ต้องจับนะครับให้เราวิธี calibrate นะครับ โดรนนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวซูมกล้องก่อน โอเคเนี่ย SN เห็นไหมครับ ให้เรากดค้างไว้ นะครับ กดไว้ไฟที่โดรนจะกระพริบทีๆนะครับ ให้เราหมุนโดรนนะครับ 1 1นะครับ 2 3พอมันดังติดแล้วนะครับที่รีโมทดังติดให้เราตั้งขึ้นนะครับ ให้เราตั้งโดรนขึ้นนะครับหันหน้ากล้องขึ้นนะครับหมุน นะครับกรณีทำกลางแจ้งนะครับ หมุนไปจนกว่ามันจะดังตึ๊ดนะครับ มันดังตึ๊ดแล้วให้เราวางนะครับหันหน้ากล้องออกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็จะบินได้แล้วนะครับ หวังว่าพอเข้าใจในคลิปนี้นะครับ แต่ที่ผมจะเน้นย้ำก็คือถ้าเราบินหรือหัดบินนะครับให้เราปิดโหมด GPS นะครับให้บินในระบบ Optical Flow นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำใหม่อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูใหม่อีกครั้งเราปิดเครื่องก่อนนะครับกดค้างไว้ ปิดทุกอย่างให้หมดนะครับ ทีนี้บินในโหมดทุกโหมดนะครับเวลาเปิดเครื่องก่อนจะเชื่อมต่อกล้องนะครับให้เชื่อมต่อโดรนกับรีโมทก่อนนะครับถ้าคุณไปเชื่อมต่อกล้องก่อนนะครับ คุณจะบังคับผ่านรีโมทไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ผมจะมาสอน พื้นฐานเฉยๆนะครับ จำไว้นะครับเชื่อมต่อ2ตัวนี้ให้เข้ากันก่อนเรียบร้อยนะครับค่อยไปเชื่อมต่อเรื่องกล้องนะครับ เปิดโดรน สิ้นเสียงแล้วกดรีโมทครับ สีเปลี่ยนแล้วเป็นสีขาวฟ้านะครับ ให้เรา calibrate gyro นะครับ เอียงไปทางนี้นะครับ ทะแยงไปทางนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับทำครั้งเดียวแต่ทำทุกครั้งที่เราจะเริ่มเล่นนะครับ อันนี้ผมสาธิตทำซ้ำให้ดูเฉยนะครับ แล้วเราก็ บินในโหมด ในร่มนะครับให้กดตรงนี้ค้าง เปลี่ยนเป็น off นะครับ สตาร์ทเครื่อง ติดเลยนะครับแล้วก็เล่นได้เลยนะครับบินได้ปรับกล้อง นะครับ ปรับก่อนนะครับส่วนเปลี่ยนเกียร์นะครับ ให้เรากดลงไปตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ กดลงไปตรงๆนะครับ ตอนนี้เป็น speed 3นะ high แล้วนะครับ เปลี่ยนกลับมาเป็น L คือ low นะครับ ตัว M คือ medium แล้วก็ high speed นะครับ โดรนมันจะตอบสนองการเราเดินหน้าถอยหลังมันจะตอบสนองได้เร็วเยอะขึ้นนะครับจะสู้ลมได้ดีกว่านะครับ เพราะถ้าอยู่ในโหมด low อันแรกเนี่ยมันจะตอบสนองเรานิดเดียวนะครับในกรณีที่ไม่ค่อยมีลมแล้ว ก็ใช้โหมด speed 1นะครับแต่ถ้ามีลมนะครับเราควรจะเปลี่ยนเป็น speed 2 speed 3นะครับ ควรเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปแล้วนะครับหรือมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับในช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ แอดมาตาม เบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย